การฝันถึงอนาคต ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลก็ได้ครับ ทำไมเหรอ ที่ทำไม่ได้นั่นแหละครับ เพราะทำตอนที่สติดีอยู่นั่นแหละครับ ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จก็ต้องบ้าครับ ทำไมเหรอ เพราะคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนล้วนเป็นคนที่เคยถูกหาว่าบ้ามาก่อนครับ เคยได้ยินไหมครับว่ามีคนที่ประสบความสำเร็จโดยใช้ชีวิตปกติเหมือนคนอื่นๆที่ ทำงานเข้าออกตามเวลา ไม่มีหรอกครับคนแบบนั้น คนที่ประสบความสำเร็จน่ะล้วนเคยถูกหาว่าบ้ามาก่อน แต่ว่า ถ้าจะบ้าได้ ก็ต้องมีวิสัยทัศน์ที่ทำให้คิดว่า ถ้าฉันเป็นแบบนี้ได้จริง ๆ ฉันจะยอมบ้าไปเลยครับ 3 ล้านบาทเข้าบัญชีทุกเดือน จะบ้าไหมครับหรือไม่บ้า ธุรกิจอะโทมี่ตอนนี้นะหาเงินได้เดือนละ 3 ล้านบาทนะครับ Imperial คิมยอนซุก พอรวมค่าคอมมิชชั่นที่ได้รับมาทั้งหมดปรากฏว่าเกิน 390 ล้านบาทไปแล้วครับ
ฉันเองก็ไม่เคยคิดเลยนะคะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันทำเงินไปได้เท่าไหร่แล้ว แต่พอตอนนี้มันก็ผ่านมา 15 ปีแล้ว ฉันก็เลยลองถามสำนักงานใหญ่ดูค่ะ ว่าฉันทำเงินจาก อะโทมี่ไปได้ประมาณเท่าไหร่แล้ว ก็เลยถามไปว่า พอจะโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ว่าที่ผ่าน มาฉันทำเงินไปเท่าไหร่แล้ว แล้วบริษัทก็แจ้งข้อมูลมาให้ค่ะ พอเขาแจ้งมาให้ดูเขาบอกว่าค่ะ 450 ล้านบาท เอ๊ะ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ เกิดขึ้นได้ยังไง
แต่ว่า ทุกท่านครับ เขาบอกว่าส่งต่อมรดกได้3รุ่นใช่ไหมครับ ถ้าถึง3รุ่นก็จะเกิน 3,000 ล้านบาทครับ นั่นคือเงินของพวกคุณจริงๆนะครับ และแบบนี้ควรจะบ้าหรือไม่บ้าดีครับ แล้วใครจะทำล่ะ ก็ฉันทำเองสิ ฉันทำเองก็ได้ไงครับ แล้วถ้าหาเงินได้ขนาดนั้นจะต้องกังวลเรื่องเงินอีกไหมครับ ไม่ต้องแล้วใช่ไหม ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป แค่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินมันก็สบายใจแค่ไหนแล้ว เอ๊ะ สีหน้าก็เปลี่ยนไปเลย ดังนั้น ผมถึงอยากให้ทุกท่าน ฝันถึงสิ่งนั้นตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านอย่าไปตั้งเป้าหมาย เป้าหมายแค่ 30,000 60,000 100,000 บาท แบบนั้นไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ เกิดอะไรยากๆมาหน่อย ก็จะว่ายากแล้วใช่ไหมครับ แล้วผมก็แบบ โธ่เอ๊ะจะหาเงิน 150,000ต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ ไปทำงานอื่นก็หาเงิน 150,000ได้เหมือนกัน แล้วก็เลิกทำไป แต่ว่าทุกคนครับ ต่อไปนี้งานที่หาเงินได้ 50,000 70,000 ก็จะหายไปหมด รู้ไหมครับว่าทำไม ไปที่อย่างซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วจะจ่ายเงิน หลังๆมีคนมาทำให้ไหมครับ เขาไม่จ้างคนแล้วตรงไม่จ้างคนกำลังจะมาถึงแน่ครับ
ก็คือโลกที่ไม่
แล้วพวกคุณจะทำอะไรกินกันล่ะครับ ดังนั้นพวกคุณน่ะ ความคิดที่จะเป็น Imperial ถ้าหากเป็นแบบนี้ได้จริงๆจงเขียนวิสัยทัศน์ที่ทำให้รู้สึกเหมือนจะบ้าไปเลยสิครับ ถ้าอย่างนั้นคนบ้าก็คือ คนไม่มีสติก็เลยสามารถตะโกนออกมาได้เท่าที่ต้องการไงครับ ตรงนี้ครับทุกคน มันมีปัญหาอยู่มีปัญหาถ้า มันมีอุปสรรคแบบนี้อยู่ไงครับอุปสรรคบางอย่างที่เป็นตัวขัดขวางแต่ถ้าแผนของผมเนี่ย แผนของผมเล็ก ฮะ อันนี้คือแบบว่าเดือนละ 60,000 ถึง 100,000 บาท ถ้าอย่างนั้น พอมาชนเข้ากับตรงนี้แล้วจะข้ามไปได้ไหมข้ามไม่ได้ใช่ไหมครับข้ามไม่ได้ แต่ว่าถ้าทำให้ล้อนี่มัน ใหญ่ขนาดนี้แล้ว อ่ะ2 ล้านบาท ถ้าทำแบบนี้มันก็จะข้ามไปเลยแบบไม่รู้ตัว ว่าข้ามไปตอนไหนแต่ว่าคนส่วนใหญ่มักจะไปจดจ่ออยู่กับปัญหานี้ พยายามจะลดปัญหานี้พยายามจะทำลายมันแล้วก็ชนเข้ากับปัญหาอย่างจัง ถ้าความฝันของผมมันเล็กแค่นี้ก็จะชนกันทุกวันแล้วก็ทะเลาะกันวุ่นวายไปหมด แต่ถ้าผมหาเงินได้เดือนละ2 ล้านบาท จะมีเรื่องแบบนั้นได้ยังไงอาจจะมีคนที่นั่งคำนวณอยู่ก็ได้ คนพวกนั้นน่ะไม่ประสบความสำเร็จหรอก ตอนช่วงแรกๆของอะโตมี่ผมก็ขับรถคานิวาลมือสองแล้วบอกว่าเราจะไปสู่ระดับโลกครับ ถ้าได้เป็น Imperial จะให้30 ล้านบาทโดยใช้รถโฟล์คลิฟต์มอบให้ครับแล้วก็ เฮ้ย บอกว่าจะไป global แล้วประธานมีค่าเครื่องบินไปอเมริกาเหรอ ผมไม่มีหรอกตอนนั้น ก็บอกว่าไม่มีค่าเครื่องบินไงถึงชีวิตจะเป็นแบบนั้นอยู่ แต่ผมพูดอะไรออกไปรู้ไหม ถ้าได้เป็น Imperial จะมอบเงิน30 ล้านบาทให้ด้วยรถโฟล์คถ้าได้เป็นคราวจะให้รถหรูแต่คนที่คอยเอาแต่คำนวณครุ่นคิดก็ได้แต่กอดอก การคิดอย่างมีเหตุผลไม่ใช่เรื่องผิดนะครับดูนะครับ คนเราใช้ชีวิตด้วยความสามารถ3อย่าง เอาละอย่างแรกก็คือความสามารถทางกายภาพของทุกคนครับเอาละการใช้แรงงานการขุดดินนี่ก็เป็นความสามารถใช่ไหมครับถูกต้องไหมครับแต่ว่าอย่างที่สองคือความสามารถทางจิตใจครับความสามารถทางปัญญาข้างๆคนที่ขุดดิน ถ้าเราสร้างรถแบ็คโฮแล้วตักขึ้นมาก็จะทำงานได้มากกว่า100 เท่าเลยใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นพลังกายกับพลังปัญญาอันไหนแข็งแกร่งกว่ากันครับพลังปัญญาแข็งแกร่งกว่าสิครับใช่ไหมครับแต่ว่ามันยังมีพลังแห่งจิตวิญญาณครับ พลังแห่งจิตวิญญาณก็คือพวกพลังจินตนาการอะไรแบบนี้ครับสิ่งนี้สามารถคำนวณทางคณิตศาสตร์และอธิบายด้วยเหตุผลได้ไหมครับ ไม่ได้ไม่สิทั้งชีวิตผมยังไม่เคยหาเงินได้ถึง 100,000 บาทต่อเดือนเลยนะไม่เคยหาได้ถึง 100,000 บาทแต่จะมาบอกว่าหาได้เดือนละ3 ล้านบาทเนี่ยนะ ถ้าคิดตามหลักเหตุผลแล้วมันสมเหตุสมผลไหมครับ ไม่สมเหตุสมผลพลังแห่งจิตวิญญาณนี้ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของเหตุผลเลยครับแต่ถ้าเราฝันแบบนั้นเชื่อมั่น แล้ววิ่งตามไปมันก็จะได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสิ่งนั้นจะเป็นจริงได้ครับดังนั้นการฝันถึงอนาคตแบบนั้นแม้จะไม่สมเหตุสมผลก็ไม่เป็นไรครับ ทำไมนั่นเหรอครับ ถ้ามันเป็นเรื่องของเหตุผลล่ะก็อาจารย์คณิตศาสตร์ก็ต้องมาเป็นอิมพีเรียลกันหมดแล้วสิครับคนพวกนั้นหมกมุ่นกับเรื่องทางปัญญามากเกินไปจนบอกว่ามันจะไปสมเหตุสมผลได้ยังไงคำนวณยังไงก็ไม่ได้ มันคิดไม่ได้ในหัวของคุณนะสิแต่อยู่ในหัวของใครเหรอครับ ในอนาคตฉันจะเป็นอิมพีเรียลจะหาเงินให้ได้เดือนละ3 ล้านบาทคำพูดแบบนั้นน่ะ เราพูดได้ไหมครับ
ได้ครับ
พูดได้ใช่ไหมครับ ก็พูดแค่คำนั้นไปเรื่อยๆแล้วคนก็จะสงสัยว่าจะทำได้ยังไง อธิบายมาสิผมจะอธิบายได้ยังไงล่ะ ตามมาสิแล้วก็พามาที่ Success Academy ที่นี่ แล้วประธานที่อธิบายเก่งๆๆก็จะอธิบายให้ฟังเอง ถ้าอย่างนั้น เราก็จะสามารถพาคนที่ฉลาดกว่า แข็งแรงกว่าแบบนี้มาได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมครับ ศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยหาเงินเดือนละ3 ล้านบาทได้ไหมครับไม่ได้หรอกครับไม่ได้หรอกครับปีหนึ่งได้3 ล้านบาทก็เยอะแล้วสำหรับศาสตราจารย์แต่ต่อให้เป็นคนที่มีความสามารถทางปัญญาน้อยกว่าศาสตราจารย์มาก แต่ถ้าสายงานขยายไปญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นขยายต่อไปบราซิลก็จะคิดว่าโอ้เงินจากทั่วโลกจะเข้ามาหาเรานี่นาคนที่จินตนาการแบบนี้ได้จะประสบความสำเร็จได้ไหมไม่ได้เหรอ ได้สิครับงั้นจะประสบความสำเร็จได้ไหมครับไม่ได้เหรอครับ
ได้ครับ
โอ้ยนี่ดูสิครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกๆคนก็สามารถเป็น Imperial ได้นั่นเองครับ